ก็จะมีเหยื่ออยู่รายหนึ่ง ถนนสายนี้นะคะ ในทุกๆค่ำคืน จะมีพวกแมงดานะคะ จะพาผู้หญิงสาวสวยมาส่งลงแถวนี้ให้ยืน เพื่อเรียกลูกค้าในบริเวณนี้เนี่ยนะคะ อาศัยอยู่ที่เมืองฮัดเดอร์สฟิลด์นะคะ
สวัสดีค่ะ ป้าแก้ว Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว Channel วันนี้ดิฉันจะเอาหยิบยกเอาเรื่องฆาตกรต่อเนื่องมาเล่าสู่กันฟัง หลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยเรื่องอื่นไม่มีจะเล่าแล้วเหรอทำไมเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าฆาตกรต่อเนื่องอะไรบ้าเหรอ เพจของคุณคลิปของคุณ channel ของคุณไม่ใช่ channel สืบสวนสอบสวนใจเย็นๆค่ะที่ดิฉันหยิบยกเรื่องฆาตกรต่อเนื่องอันนี้มาเล่าสู่กันฟังก็เพราะว่าเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องซึ่งเลียนแบบแจ็คเดอะริปเปอร์ฆาตกรต่อเนื่องที่อเมริกานะคะ อันนี้เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่อยู่ในแถบยอร์กเชียร์นะคะยอร์กเชียร์นะคะ คือแถบที่ดิฉันอยู่นะคะ จะมีแมนเชสเตอร์ลีดอะไรไปอย่างเงี้ยฮัดเดอร์ฟิลด์แล้วฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ก็จะมีเหยื่ออยู่รายหนึ่งซึ่งเขาฆ่าเนี่ยอาศัยอยู่ที่เมืองฮัดเดอร์สฟิลด์นะคะ เป็นเด็กสาวอายุแค่ 18 ปี ดังนั้นดิฉันก็เลยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าให้ฟัง ซึ่งเหยื่อรายนี้เป็นอายุ 18 ปีนะคะ เป็นโสเภณีนะคะ ชื่อเฮเลนริก้าอายุ 18 ปีนะคะ พบศพในลานทิมเบอรี่ที่ถนนเกรทนอร์เทิร์นนะคะ ถนนใหญ่สายเหนือของเมืองฮัดเดอร์สฟิลด์ซึ่งเธอเป็นศพรายที่ 8 ที่โดนฆ่าตายเมื่อวันที่ 31 มกราคม 1978 นะคะดังนั้นดิฉันก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าสู่กันฟังว่าไอ้อะไรอ่ะ มันชื่ออะไรอ่ะ ชื่อปีเตอร์ซักสคริปนะคะ หรือฉายาที่เขาเรียกตั้งให้มันก็คือ Yorkshire the Ripper นะคะ Yorkshire the Ripper เขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าผู้หญิงตายไป 13 ราย และพยายามที่จะฆ่าอีก 7 รายนะคะ แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เขาฆ่าก็คือเป็นผู้หญิงโสเภณี เริ่มต้น วันนี้ก็คือสามีพาขับไปถนนสายเนี่ยทางเลียบรถไฟแกก็เล่าให้ฟังเนาะว่าเกิดเรื่องอย่างนี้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 ขึ้นมา พอถึงบ้านดิฉันก็เลย มาค้นดูก็ไปเจอที่เพจของคดีสะเทือนขวัญนะคะ เขาโพสต์ไว้เมื่อวันที่ 18 พ.ศ. ไม่ใช่พ.ศ. สิคริสตศักราชคือปี 2014 นะคะ เขาโพสต์ไว้เมื่อปี 2014 ตอนนั้นฆาตกรโดนจับแล้ว อาศัยอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าเขาเป็นหลายโรคนะคะ ตอนนั้นเขาอายุ 62 ปี ตอนนี้ก็คงจะน่าจะเสียชีวิตแล้ว เขาฆ่าคนตายทั้งหมด 13 ราย นะคะ ซึ่งตำรวจในสมัยนั้นทุ่มเงินมหาศาล ตำรวจอังกฤษทุ่มเงินมหาศาลถึง 120 ล้านปอนด์นะคะ เพื่อที่จะมาทำคดีนี้ แต่ก็ล้มเหลว แต่ในที่สุดก็จับได้ แต่ซึ่งไม่รู้ว่ามันใช่ฆาตกรตัวจริงหรือเปล่า ซึ่งก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะคะ อ่ะ ก็จะมาเล่าให้ฟังเมื่อปี 20 ฆาตกรรายแรกนะ เกิดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม เป็นผู้หญิงหาเงินนะคะ เป็นสาวอายุ 28 ปี เป็นแม่ลูกสี่ ถูกฆ่าตายตอนกลางคืนนะคะ แล้วตอนเช้าก็มีคนพบศพ ซึ่ง คดีแรก ตำรวจไม่ค่อยสนใจ เพราะว่า โสเภณีมันก็ โดนฆ่าแบบนี้เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนสมัยก่อนเมื่อ ศตวรรษที่ 20 ตำรวจเขาก็จะคิดอย่างนี้โสเภณีก็จะโดน ฆ่าแบบนี้อยู่เรื่อยๆ แต่ว่า ศพรายที่2เมื่อวันที่ 20 มกราคม 1976 นะคะ เอมิลี่ แจ็คสัน อายุ 42 ปี เป็นอาชีพโสเภณีเหมือนกันก็โดนฆ่าตายในลักษณะเดียวกันนะคะ ทีนี้ตำรวจก็เริ่มปักใจเชื่อแล้วเฮ้ยเริ่มปักใจเชื่อว่าเอ้ยมันต้องเป็นฆาตกรรายเดียวกันแน่ๆ ต่อมาอีก 9 เดือนก็มีคนพบศพรายที่ 3 นะคะ ชื่อไอรีน ริชาร์ดสัน อายุ 28 ปี ก็ถูกฆ่าที่สนามหญ้า เมืองลีดนะคะ ต่อมารายที่ 4 เมื่อวันที่ 23 เมษายน 1977 ชื่อแพทริเซีย แอตคินสัน อายุ 32 ปี ถูกฆ่าตาย ในลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ นอนตายอยู่บนเตียง แฟลตของเธอเองนะคะ ในเมืองแบดฟอร์ด 2 เดือนต่อมาดูเหมือนฆาตกรจะหันมาฆ่าเด็กวัยรุ่นบ้างนะคะ ต่อมาเป็นศพที่ 5 วันที่ 26 มิถุนายน 1977 เจมส์แมคโดนัลด์ลูกจ้างของร้านแห่งหนึ่งที่เมืองรีดอายุเพียงแค่ 16 ปีเองนะคะ ตกเป็นเหยื่อของการสังหารของนายยอร์คเชียร์เดอะริปเปอร์นะคะ แล้วต่อมาก็เป็น รายที่ 5 ที่ 6 รายที่ 7 นะคะ แล้วก็คือรายที่ดิฉันพูดถึงนี่ก็คือรายที่ 8 วันที่ 31 มกราคม 1978 เธอชื่อเฮเลน ริก้า อายุ 18 ปี ถูกพบเป็นศพในลานทิมเบอร์ที่ถนนเกรทนอร์เทน เมืองฮัดเดนสฟิลด์ สภาพศพถูกแทงหลายแห่งที่หน้าอกทะลุปอดและหัวใจก่อนที่จะลากศพเธอไปซ่อนหลังสแต็กไม้ และปิดศพเธอด้วยกระดาษนะคะ จากนั้นมันก็ฆ่าต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ศพที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 นะศพที่ 11 เนี่ยจะเป็น ศพที่ 10 แล้วกันจะเป็นเสมียนนะคะ ที่เรียนหนังสืออายุแค่ 19 ปี แล้วก็ศพที่รายที่ 11 ก็อายุ 18 ปีเองนะคะ ชื่อบาบาร่าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย จากนั้นมันก็ฆ่าเรื่อยมาเรื่อยมา แล้วก็มีการส่งจดหมาย มาเยาะเย้ยตำรวจด้วยนะ เอากับมันสิ ตำรวจถึงได้ทุ่มทุน อย่างมหาศาลเพื่อที่จะ จับมันให้ได้นะคะ แล้วก็ศพที่ 12 เมื่อปี 1980 มาร์เกอริต วอลอายุ 47 ปี ข้าราชการหญิง เป็นลูกจ้างที่แผนกของการศึกษาสำนักงานวิทยาศาสตร์นะคะ เธอก็เป็นเหยื่อรายที่ 12 เหยื่อรายที่ 13 เมื่อปี 1980 เหมือนกันเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชื่อแจ็คเกอรีน ฮิลอายุ 20 ปี เป็นนักศึกษานะคะ เธอก็ถูกฆ่าในลักษณะเดียวกัน นอกจาก 13 รายนี้แล้วก็ยังมีผู้รอดชีวิตอีก 7 ราย ซึ่งทั้ง 7 รายให้การคล้ายกันว่าฆาตกรจะไว้หนวดไว้เคราดำท่าทางสุภาพเป็นมิตร ซึ่งพอดีตำรวจได้ฉุกคิดว่าคนขับรถคนนี้หน้าเหมือนยอร์เชียร์เดอะริปเปอร์ที่พยานว่าไว้ไม่มีผิดนะคะ จากนั้นก็เลยนำไปสอบสวน ซึ่ง ก็โดนจับในที่สุดนะคะปีเตอร์วิลเลียมซักคริปถูกศาลตัดสินว่ากระทำผิดใน 1981 ฐานโจรกรรมและสังหารผู้หญิง 13 รายและพยายาม ที่จะฆ่าอีก 7 ราย โดยโทษที่เขาได้รับคือจำคุกตลอดชีวิต จากนั้นปลายปี 81 ก็มีการสอบสภาพจิตเขาว่า ก็พบว่าเขาเป็นโรคจิตนะคะ ในปี 1982 ซูซานภรรยาของเขาหย่าขาดจากเขาอย่างเป็นทางการวันที่ 10 ในปี 83 นายปีเตอร์วิลเลียมย้ายไปควบคุมตัวที่โรงพยาบาลที่คุกแห่งใหม่นะคะ เดือนมีนาปี 84 ฆาตกรรายนี้อายุ 47 ปีก็ถูกนำส่งไปที่โรงพยาบาลบอดมัว ปี 96 เขาถูกคนไข้ด้วยกันนะคะจู่โจมทำร้ายร่างกาย ด้วยสาเหตุที่ไม่ให้ยืมเทปวิดีโอนะคะ เมื่อเดือนมกราคมปี 2003 ถูกพบว่าเขาเป็นโรคเบาหวานระยะเริ่มต้น และเมื่อพิจารณาโทษสมควรถูกปล่อยออกจากคุกโดยมีทัณฑ์บนไว้หรือไม่แต่ผลตัดสินก็คือ ควรปล่อยให้เขาได้เห็นว่าไม่เป็นอันตรายต่อสาธารณะอีกแล้ว โดยกำหนดให้ปล่อยตัวเขาออกจากคุกในปี 2011 แต่ในขณะเดียวกันเสียงอีกฝ่ายก็บอกว่าไม่ควรปล่อย เพราะจะทำให้กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์คดีนี้ได้ถูกนำมายกพิจารณาในศาลยุโรปเกี่ยวกับสิทธิของมนุษยชน ในปี 2004 พ่อของเขาเสียชีวิตลง เดือนกุมภาพันธ์ 2007 ถูกตัดสินว่าไม่สมควรออกจากคุกไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม แล้ว ปลายปี 2007 เขาก็ถูกทำร้ายจากคนไข้คนหนึ่งด้วยการแทงนะคะ โดนแทงแต่พลาดก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณแก้มนะคะ ในปี 2014 เขารวมอายุได้ 62 ปีนะคะ นี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ แล้วถนนสายที่ดิฉันโพสต์ไว้ในคลิปนี้ก็คือถนนสายที่ฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ เขาได้ฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่เมืองนี้ ดังนั้นดิฉันอาศัยเมืองฮัดเดอร์สฟิลด์แล้วสามีพาขับรถผ่าน แล้วก็เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟัง ดิฉันก็เลยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาถ่ายทอดให้พวกคุณได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้อีกนะคะ ซึ่งหลายคนจะบอกเฮ้ยอะไรวะอะไรวะทำไมถึงมาเล่าเรื่องอย่างนี้ มันถึงจะเป็นเรื่องนมนานมาแล้ว แต่ว่ามันก็อยู่ในช่วง 70 60 70 ปี 80 ปีอยู่ในช่วงนี้นะคะ แล้วเรื่องนี้ แจ็คเดอะริปเปอร์หรือ Yorkshire the Ripper เนี่ย มันก็จะถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ให้เราได้พอเห็นกันบ้างแล้วนะคะเอาละค่ะ วันนี้ดิฉันขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าคงจะถูกใจนะคะ ยังไงดิฉันขอฝากช่อง Channel ของดิฉันไว้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญโฆษณาในคลิปนะคะ เพราะดิฉัน ยังจัดสัดส่วนในการโฆษณาไม่เป็นก็ให้ทาง YouTube เขาจัดสัดส่วนลงไป ซึ่ง บางครั้งดิฉันก็ยังโมโห อยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไม ลงโฆษณาให้เราเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันทำให้คลิปของเราดู ลดความน่าสนใจลงไปเยอะ <laughs> ดิฉันเพิ่งรู้ข้อเสียของการมีคลิปโฆษณาในวันนี้เองเอาละค่ะ วันนี้ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ชมจนจบค่ะ